สรุปผลการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม รอบชิงชนะเลิศ ทีมชาติไทยชนะจีน สามต่อสอง เซต ยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบห้า สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สิบหก สิบสี่ ทีมชาติไทยเป็นแชมป์สมัยที่สาม ชิงอันดับสาม ญี่ปุ่นชนะเวียดนาม สามต่อสอง เซต ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบสอง ยี่สิบ ยี่สิบห้า สิบห้า สิบเอ็ด สรุปอันดับการแข่งขัน อันดับหนึ่ง ทีมชาติไทย อันดับสอง จีน อันดับสาม ญี่ปุ่น สี่ เวียดนาม ห้า คาซัคสถาน หก เกาหลีใต้ เจ็ด อินเดีย แปด ออสเตรเลีย เก้า ไต้หวัน สิบ อิหร่าน สิบเอ็ด ฮ่องกง สิบสอง มองโกเลีย สิบสาม ฟิลิปปินส์ สิบสี่ อุซเบกิสถาน ทีมอันดับ หนึ่งถึงสาม ทีมชาติไทย จีน ญี่ปุ่น ได้ผ่านเข้าชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า